สวัสดีครับ ผมนายชินพัฒน์ ต้นสิระ ชั้นม.5/5 เลขที่ 1 วันนี้จะมาอ่านบทอ่านร้อยแก้วเรื่องการพูดต่อที่ประชุมชน การพูดคือการถ่ายทอดความรู้ ความคิด ประสบการณ์ อารมณ์ ความรู้สึก จากผู้พูดไปสู่ผู้ฟัง มนุษย์ฝึกหัดพูดเริ่มแรกกับบุคคลในครอบครัว และพัฒนาการพูดจากการเรียนรู้ตามสถานศึกษาต่างๆ การฝึกทักษะการพูดเป็นเรื่องสำคัญในวิชาภาษาไทยคู่ไปกับการฝึกทักษะการเขียนและการอ่าน เนื่องจากการพูดมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต ดังเช่น บทกลอนของสุนทรภู่ที่กล่าวว่า เป็นมนุษย์สุขนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ ใจความสำคัญของกลอนบทนี้ ชี้ให้เห็นความสำคัญของการพูด คือต้องคิดก่อนพูดทุกครั้ง ถ้าพูดโดยไม่คิดอาจทำให้ได้รับความหายนะในชีวิตได้ การพูดมีลักษณะสำคัญจำแนกเป็นสองประเภท คือ การพูดเป็นรายบุคคล และการพูดต่อที่ประชุมชน การพูดต่อที่ประชุมชน เป็นการพูดแสดงความรู้ ความคิด ความรู้สึก และความต้องการต่อหน้าผู้ฟังเป็นจำนวนมากในสถานที่ส่วนบุคคลหรือที่สาธารณะ เรื่องที่พูดไม่จำกัดเฉพาะบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม ซักถามข้อข้องใจ หรือตั้งข้อสังเกตอื่นๆ ได้เมื่อผู้พูดพูดจบแล้ว ขอบคุณครับ